เป็นไง ไม่ได้ขังนะคะ ไม่ได้ขังทั้งวันนะคะ นี่กลางวันก็เดิน กลางวันไม่ได้อยู่ในบ้านติ๋มนะ กลางวันก็ออกมาเดินนอกบ้านติ๋ม อยู่กับพี่โอม นี่ตอนเช้า นี่ตอนเช้านะจ๊ะ 6 โมงครึ่ง นี่ นี่ เป็นไง ทักทายแม่ๆ ดิ ติ๋มนะแม่ๆ ติ๋มนะแม่ๆ นี่ ติ๋มนะแม่ๆ ติ๋มเอง ติ๋มเองจ้า ติ๋มมีบ้านส่วนตัวแล้วนะ รู้ไหม รู้ไหม ติ๋ม แมวแมว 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 เงยหน้าดิ เงยหน้าดิ เงยหน้า เงยหน้า ติ๋ม ติ๋มขนยาวมาก ขนยาว หนวดยาว เอ้า หนวดยาว หนวดยาว หนวดยาวๆ เนี่ย หนวดยาวๆ สวัสดีนะคะ